ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะคุณบี
วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์พรนะฮะซึ่งเป็นอาจารย์หัวหน้าภาควิชาเคมีของโรงเรียนศูนย์การศึกษาศิลปะความงามนานาชาติของแกรมเมอร์เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาอยู่ในโครงการของเราก็คืออยากจะให้ลูกศิษย์กับอาจารย์ได้ได้มาพบปะกันในผ่านในรายการของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าจากใจอาจารย์นะฮะถึงศิษย์ทุกคนนะฮะในช่วงยุคโควิด
สู่สิบ ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่าทุกคนคงต้องการกำลังใจ
ค่ะ
นะฮะและต้องการเทคนิคและความรู้ในการเอาตัวรอดในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเชิญอาจารย์พรมานะฮะอาจารย์พรครับผมอยากจะทราบว่า กระทบไหมครับกับภาวะเศรษฐกิจนี้
ส่วนตัวของพรเองเนี่ยนะคะของอาจารย์พรเองเนี่ย น้อยมากค่ะเพราะว่าเนื่องจากเราสร้างผลงานของเรามาไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนโควิดอยู่แล้วว่าลูกค้าของเราเนี่ยมันต่อเนื่องตลอดเวลา ขนาดโควิดนะคะลูกค้ายังให้เราแอบทำแต่เราก็ไม่เคยแอบนะคะ จนเปิดเนี่ยลูกค้ากระหน่ำเลยค่ะปกติเนี่ยร้านเราจะเปิดประมาณสิบโมงแต่เสร็จปุ๊บ
ครับ
ลูกค้า หักขอแปดโมง
อืมน่าสนใจนะฮะ
เห็นไหมคะถึงบอกลูกค้าขอและลูกค้าแน่นเป็นเดือนเลย
ครับ นั่นสิครับคือร้านอื่นๆในช่วงภาวะนี้นะฮะเขาเงียบกันหมด
ใช่ค่ะ
นะครับคนของเราเนี่ยเดินตลาดไปดูตลาดของร้านเสริมสวยเนี่ยนะฮะทุกร้านจำนวนส่วนมากนะฮะก็บอกว่าเงียบเงียบกันแต่ของอาจารย์กลับมีลูกค้ามากมายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
ผมอยากทราบว่าเคล็ดลับอันนั้นนะฮะอาจารย์มีเคล็ดลับยังไง
เคล็ดลับของอาจารย์ก็คือใส่ใจลูกค้าทุกคนลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ย อาจารย์จะมองเขาเหมือน ญาติคนหนึ่งหรือ ครูของเราคนหนึ่ง
ครับ
ลูกค้าทุกคนจะต้องเป็นครูเรา
ครับ
เขาจะต้องสอนเราทุกหัวที่ออกไปศึกษาทุกหัวที่ออกไป
ครับ
นั่นคือทำให้เรายืนหยัดอยู่ในในในของวงการนี้ได้แต่ถ้าตราบใดเรามองเป็นเรื่องธุรกิจ มันจะไม่มีลูกค้าต่อเนื่องของอาจารย์พรเนี่ยลูกค้าอาจารย์พรเนี่ยปากต่อปาก
อืมครับ
วันหนึ่งอาจารย์พรจะต้องจองคิวแล้วมีไม่มีใครที่จะมาแบบพลาดคิวไม่ได้เลยสามารถที่แบบว่าลูกค้าเนี่ยกลัวเราเลย ขนาดนั้นเพราะว่าเราใส่ใจลูกค้าทุกๆคนในการทำงานของแต่ละ คน
แสดงว่า ศิษย์เก่าของเรานะฮะและทุกๆท่านที่ชมรายการที่อยู่เขาก็อยากจะเป็นแบบอาจารย์นะฮะว่าทำยังไงโอ้โหลูกค้ามารอคิวกันแล้วก็ไม่หนีไปไหนนะฮะ ไม่ไม่ไม่นอกใจไม่ไปทำที่อื่นเนี่ย นอกเหนือจากการใส่ใจและการเอาใจใส่กับลูกค้าเป็นรายบุคคลแล้วเนี่ยมันยังมีเคล็ดลับอะไรลึกไปกว่านั้นอีกไหมครับในเช่นเรื่องของความรู้เรื่องอะไรต่าง
ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องเลือกใช้ค่ะ
ๆครับ
อย่างตัวอาจารย์พรเนี่ยบอกได้เลยค่ะอาจารย์พรใช้ Glamour ผลิตภัณฑ์ Glamour ทุกตัว สีโกกยืดดัดฟอกใช้ทุกตัว เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ในการใช้ให้ลูกค้าคัดสรรเลยแล้วศึกษาผลิตภัณฑ์นั้นๆให้แน่นๆ พอเราไป ศึกษาผลิตภัณฑ์แน่นๆแล้วเราก็ลงมือทำแล้วเราจะทำไม่ผิดพลาดลูกค้าแม้กระทั่งที่เราเอาสินค้าไปขายนะเราก็ขายได้ขายได้ดีด้วยบางทีส่งไปภูเก็ตส่งออกต่างจังหวัดเขาก็ให้เราส่ง
ครับ ครับ
นี่หลักหัวใจของการการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องใช้
นั่นแสดงว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นก็เป็นตัวช่วย
ใช่
ช่างได้เยอะทีเดียวเลยนะนอกเหนือจากนอกเหนือจากฝีมือของเราเองแล้วนะครับ
ได้เยอะเลยทีเดียว ใช่ใช่
นักเรียนเนี่ย เขา บางคนเนี่ยเขามีการสั่งสมประสบการณ์มานานนะฮะห้าปีสิบปีแต่บางคนเนี่ยเพิ่งจะ เริ่มเปิดร้านแล้วก็เพิ่งจะเริ่มทำงานได้ปีสองปีเนี่ยนะฮะ ทำยังไงฮะให้เขาที่อาจารย์บอกว่า เอาใจใส่หรือ พยายามนะที่จะทำให้ลูกค้าแต่ละรายอย่างอย่างพิถีพิถันอย่างมั่นให้ลูกค้ามั่นใจว่า เขาจะกลับมาหาเราอีกเนี่ย นะฮะอาจารย์ใช้หลักอะไรบ้างครับในการ ทำตรงนี้
เอ่อ สิ่งแรกเลยค่ะ ศึกษาก่อน
ครับ
เรียนรู้ตลอดเวลา
อืม
อย่างที่พรอย่างที่พรพูดว่าลูกค้าทุกคนต้องเป็นอาจารย์ของเรา
อืมครับครับ อาจารย์ประสบการณ์หลายสิบปีมาแล้วยังจะต้องเรียนรู้ต่ออีกเหรอครับ
ใช่ค่ะการเรียนรู้ในเรื่องทำผมเนี่ย ไม่มีวันหยุดแม้สักนิดเดียว
อืม
นึกออกไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นมีน้องคนหนึ่งล่าสุดมาสอนเนี่ยเขาบอกเขาอาจารย์ ดัด
ครับ
แบบเนี้ยเขาเรียกดัดอะไร
อ่า
ใช่ไหมคะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยมันกำลังฮอตก่อนหน้าเนี่ยฮอตมากนะคะพอเข้ามาปุ๊บเขาบอกอาจารย์ตอนบอกว่าก่อนหน้ามันฮอตนะ
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้มันก็กลับมาฮอตแล้วอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไป search ดูว่าอ๋อ อันนี้เอง เห็นไหมเราก็ต้องเข้าไปเรียนรู้อีก
อื ม
อ๋อมันเรียนรู้แบบนี้ค่ะคือเนี่ยมีน้องผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมเข้ามาถามเรา
ครับ ครับครับ ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนฮอตมาก
ครับ
แต่ตอนนี้ก็กลับมาฮอตแล้วสำหรับผู้ชายนะคะเขาเรียกดัด
ครับครับ
สวิตใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็ถึงบอกว่าเราก็ต้องกลับไปเรียนรู้อีกซึ่งก่อนนั้นเราก็รู้อยู่แล้วนี่เราก็ต้องกลับไปเรียนรู้อีก
อืมครับ ครับ ครับ
อันนี้ค่ะคือการเรียนรู้ ต่อเนื่อง
ครับ
อาจารย์ทำผมมาทั้งหมดเกือบสี่สิบปี
ครับ
ก็ยังต้องเรียนรู้ทุกวัน
ครับ
ทุกหัวที่เข้ามาต้องเรียนรู้
อืม ครับ
ตลอดเวลาเลยที่เข้ามาลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเราต้องเรียนรู้ผมเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะถ้าเราไม่เรียนรู้เราปล่อยลูกค้าแม้สักนิดเดียวคนนี้พลาดเมื่อไหร่ ทันทีเลยจบ
ความหมายของอาจารย์คงหมายถึง การเป็นช่างผมนั้นต้องมีความทันสมัย
ใช่ค่ะถูก
ต้องตามเทรนด์ของแฟชั่น
ถูกใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็รู้วิธีในการที่ทำให้ได้ตามนั้นนะฮะเพื่อจะตอบสนองความต้องการของลูกค้านะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สุดท้ายผมอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ให้เรียนเชิญอาจารย์ให้ให้กำลังใจกับลูกศิษย์ของเราที่ดูรายการของเราอยู่และช่างผมทุกคนด้วยนะฮะ
เอ่อถ้าถามว่า ตอนนี้ที่คนเราเจอ เรื่องโควิดตอนนี้นะคะหรือภาวะเศรษฐกิจตอนนี้
เศรษฐกิจ ครับ
มันต้องใช้ความอดทน
ครับ
เท่านั้นเลย
ครับ
และเป็นไปได้ถ้าเราสามารถหาสิ่งของที่มาขายในร้านอย่างเช่น
ครับ
อาจจะเป็นตัวจัดแต่งทรงผม
ครับ
หรืออาจจะเป็น ตัวบำรุงผมอะไรเงี้ยเข้าไปเสริมขายในร้าน
ครับ ครับ
ก็น่าจะดีนะคะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรามีรายได้เพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งแล้วในขณะนั้นก็เราก็อดทนอดทนถ้าสมมติว่า
ครับ ครับ
เอ่อ มันเจอลูกค้าน้อย
ครับ
ถูกไหมคะแต่
ครับ
หลักหลักเลยอะค่ะ คือให้ใส่ใจลูกค้าทุกคนที่เข้ามาแล้วเราจะไม่มีปัญหาแบบนี้เลย
คือเอาลูกค้าให้อยู่
ใช่ค่ะ
นะอย่าให้ลูกค้าทิ้งเราไปไหนนะฮะทีนี้เราจะเอาลูกค้าให้อยู่ได้ยังไงนะฮะก็คือเราจะต้องเรียนรู้มีความทันสมัยรู้ตามเทรนด์ทัน
ถูกค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็
ใช่ ใช่
เรียนวิธีการทำงานที่มีคุณภาพนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูก ถูกเรียนรู้ตลอดเวลาและต่อเนื่อง
ครับครับ ครับ
นะคะ
คิดว่าทุกคนคงได้ความรู้ได้เกร็ดความรู้นะฮะแล้วก็ได้กำลังใจจากอาจารย์พอแล้วในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงภาวะนี้นะครับแล้วก็มาพบกับ Glamour ของเราได้ใหม่เราจะมีคลิปใหม่ๆมา เยี่ยมเยียนลูกศิษย์ของเราทุกคนและช่างผมทุกคน ด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ไหม